เรียกว่า ห้าสิบสอง ยังแจ๋วจริงๆนะคะสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่วินัยไกรบุตรค่ะที่ได้ออกมาประกาศข่าวดีค่ะว่าภรรยากำลังตั้งท้องลูกคนที่สามได้เก้าเดือนแล้วค่ะ ทำเอาแฟนๆงงกันเลยทีเดียวนะคะเมื่อวินัยไกรบุตรออกมาประกาศข่าวดีว่าภรรยาเอ๋ออนชัญญาตั้งท้องลูกคนที่สามแถมยังเป็นลูกสาวพร้อมกับตั้งชื่อว่าน้องเมิร์ชค่ะโดยหลายคนงงนะคะว่าตั้งท้องตอนไหนและอีกอย่างค่ะทางพี่เมฆเองก็ป่วยเป็นตุ่มน้ำพองด้วยล่าสุด Gossip Star บันเทิงได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่เมฆนะคะก็ยอมรับว่าดีใจมากๆที่ภรรยาตั้งท้องลูกคนที่สามดั่งใจหวังค่ะจากตอนแรกที่ตั้งใจจะมีสี่คนแต่ด้วยมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะก็เลยขอมีเท่านี้พอซึ่งภรรยาตั้งท้องตั้งแต่เดือนมกราคมค่ะและที่ไม่ได้ออกมาประกาศก็เพราะว่าอยากโฟกัสเรื่องสุขภาพมากกว่าส่วนวันคลอดน่าจะไม่เกินวันที่สิบห้ากันยายนนี้นะคะและก็จะใช้วิธีผ่าคลอดค่ะเพราะว่าคุณหมอแนะนำว่าหากคลอดเองตามธรรมชาติคุณแม่และลูกจะมีภาวะเสี่ยงถึงชีวิตค่ะ
ได้ลูกสาวครับดีใจมากดีใจมากเพราะว่าเป็นอะไรที่เหมือนเหมือนกับลูกสาวคนนี้มาช่วยชีวิตให้หายป่วยแล้วก็เกื้อหนุนเรื่องของธุรกิจตั้งใจมีตั้งแต่สี่คนแต่นี้พอดีมาสะดุดตอนที่ป่วยสองปีสามปีที่แล้วพอป่วยปั๊บก็เลยแบบไม่รู้ทำยังไงพอดีขึ้นตอนมกราเนี่ยดีขึ้นผมก็เลยอยากมีลูกก็เลยได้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 ตั้งตั้งท้องตั้งแต่มกราครับดีใจมากมิถุนาแม่ถึงจะรู้ครับไม่ได้บอกใครเลยพอแปดเก้าเดือนนั้นถึงจะเริ่มเออบอกกันได้แล้วนี่คิดว่าไม่เกินสิบห้าวันไม่เกินไม่เกินสิบห้ากันยาเนี่ยคลอดแล้วครับก็แข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับลงนะหัวลงนะหัวนี่ตรงนี้ลงแล้วครับเนี่ย
โอ้
เราดีใจมาตั้งแต่ต้นปี
ครับ
บังเอิญว่าพอพี่เมฆมาป่วยเนี่ยเราก็ไม่อยากโฟกัสเรื่องเราท้อง
ใช่มัน
มันมันมันจะยิ่งบั่นทอนเขาอะเพราะเขาป่วยเราก็เลยเหมือนกับให้รู้สึกว่าเราอะปกติไม่ได้มีอะไรดูแลเขาได้ทุกอย่างจนแบบเขาเริ่มดีขึ้นเขาเริ่มใกล้หายแล้วแล้วเราก็เอ่อใกล้คลอดแล้วเหมือนกันอีกสิบกว่าวันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เขาก็เลยโพสต์ดีใจ
อย่าดราม่าเลยนะครับใครจะว่าผมป่วยไม่สมไม่เตรียมตัวอย่างงู้นอย่างนี้ขอโทษด้วยครับใครจะติใครจะว่าติมาเลยอย่าด่าด่าได้ครับอย่าด่าแรงๆนะครับผมอยากมีลูกสาวจริงๆผมอยากมีอีกคนหนึ่งผมคิดว่ามีมีลูกสาวอีกคนน่าจะน่าจะดีนะ
อ่าฮะ